กลายร่างมาเป็น
TWO2 2
ที ฟิง ฟิง ฟิง
แฉ น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ มาซักผ้ากันมาซักผ้ากันมี4วิธี 1ขยี้ขยี้2บิดบิด3สะบัดสะบัด4กากา จุ๊งสวัสดีค่ะวันนี้น้องตะวันจะมารีวิว M&M
ว้าว
เริ่มทำกันเลย
ทำอะไรได้นะ M&M เนี่ย
เดี๋ยวคอยดูค่ะ
คอยดูนะ
ดำดำ
ว้าวหลายสีเลย
แต่จะเป็นเม็ดใหญ่ด้วยนะคะ
เม็ดใหญ่เลยมีสีอะไรบ้างแยกสีให้ดูหน่อย
จะแยกตรงจานใหญ่เลย
สีอะไรคะเนี่ย
ฟ้า
ไวท์บลูนะ
น้ำตาล
บราวน์
เจียง
แดง
เหลือง ส้ม orange red brown blue yellow
ว้าว โบเบ น้องตะวันจะมาโชว์ทำอะไรคะวันนี้
ทำ1 ถึง 10ค่ะ
หนึ่งนะ ปึ้ง
ONE 1
ว้าวตับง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 ับ อร่อยไหม อร่อยไหม
ช็อกโกแลต
ข้างในเป็นอะไร
มันจะละลายแล้ว
อ่ะต่อไป กลายร่างเป็น ฟึบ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  กลายร่างมาเป็น
TWO2 2
TWO2 2ว้าวฟิง ฟิง ฟิง
แฉ
แฉ อ่ะต่อไปมันจะกลายร่างไปเป็นเล
3 นกบิน
ข3นกบินนะ
ดูนี่นะคะน้องๆภูเขาไฟระเบิด ดาดาดา no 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 no
แนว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 มีเพลงประกอบด้วยค่ะมีเพลงประกอบค่ะ จึง จึง ตึง
เอ้ยสามเหมือนกันไม่ได้ ใช่ไหมคะพี่น้อง
ปึ๊บกลายร่างมาเป็นเลข3นะ เต็มแนม THREET
สอง
3เลข3นกบิน
นี่ไงนี้จะเป็นนกนะคะบินบินบิน
ค่ะ ว้าว ปึ๊บ
เดี๋ยวจะทำท่าให้มัน เหมือนนะ
อ่ะปึ๊บ
นี่ค่ะ
อ่ะ ปึ๊บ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 นกบินต่อไปมันจะกลายร่างไปเป็นเลข
สี่เรือ
4
ใบ
ว้าว วิ่งโหเลข4เรนโบว์นะเลข4เรนโบว์ 4เรนโบว์เลยค่ะ
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ FOUR 4 4
ว้าวเป็นเลข4นะ ต่อไปจะกลายร่างไม่เป็นเลข
5
5คนอ้วน
ปวด
ตึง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 
เริ่มเป็นแล้วค่ะ
ว้าว
อย่างไร ค่ะ IVE ไฟค่ะ
ฝ่าย5นะ
ไม่ถึง10แล้วนะคะ
ต่อไปจะเป็นเลข6ค่ะ
พอ6ถึง7กับ กดไลค์กดแชร์เลย
ต่อไปมันกลายร่างไปเป็นเลข6นะคะเพื่อนๆ
โอ้ย
เลข6หัวล
ล
ง
ง
SIX
6
6
ต่อไป7
โอ้โหกลายร่างเป็นเลข7นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เลข7 X I S E E N 7 7
ว้าว ต่อไปจะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องตะวันแฟนด้วยนะคะบ๊ายบายและน้องตะวันขอให้5วิค่ะ5 4 3 2 1 0กดเลยค่ะ
ว้า
และอย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันแฟนด้วยนะคะบ๊ายบาย
ว กินได้
A tisket, a tasket, a green and yellow basket.
งับ งับ <laughs> อร่อยไหม
I wrote a letter to my love, and on the
เบื้องหลังการถ่ายทำดูข้างหลังค่ะ
โอ้มีครูด้วยเบื้องหลังการถ่ายทำอ้าวน้องตะวันหายไปไหนเหลือแต่เล็ก
อ่ะ จบคลิปมาเบื้องหลังอย่าตัดเบื้องหลังการถ่ายทำของหนูออกนะ